วันนี้ก่อนอื่นก็ขอรายงานดัชนีตลาดหลักทรัพย์นิดนึงก่อนนะฮะคือเมื่อเช้าเนี่ยบวกอยู่เยอะพอสมควรนะแต่ณขณะนี้
ค่ะ
real time เลยนะครับ
ค่ะ
ดัชนีตลาดหลักทรัพย์บวกบางมาก เหลือเพียงแค่บวกไม่ถึง1จุด อยู่ที่ประมาณ 0.6 0.5 0.4 อยู่อย่างนี้
ค่ะ
ดัชนีอยู่ที่ 1,595 จุดนะครับลงไปต่ำสุดเมื่อประมาณ 15 นาฬิกาเศษๆคือลงไปแดนลบ 1,592.28 หรือลบ 2.45 จุดบวกสูงสุดก็คือเมื่อเช้านี้นะครับตอน 10 โมงเศษๆ 1,604.85 หรือบวก 10.12 จุดอันนี้คือ สภาพการของตลาดหลักทรัพย์ในวันนี้ก็คงดูแล้วยังคงไม่กระทบกระเทือนจากกรณีของ สหรัฐแนนซี่เปโลซีที่มาเยือนไต้หวัน
ตอนแรกคิดว่าน่าจะมีความกังวลและอาจจะผันผวนนะคะก็ไม่มีอะไร
แต่คนทั้งโลกก็ยังจับตามองว่า
ค่ะ
วันนี้จีนเริ่มซ้อมรบจนไปถึงวันที่ 7 จีนเริ่มที่จะมีมาตรการตอบโต้โดยเน้นไปที่ไต้หวันหลังจากนี้โลกของเราสภาวะเศรษฐกิจของเราจะเป็นอย่างไรอะไรที่ต้องจับตามองแนวโน้มจะเป็นยังไงบางคนที่ ชอบสหรัฐก็บอกโอ้ยจีนไม่มีน้ำยาเลยดูดิโอ้โหสบายมากเหยียบจมูกเสร็จเรียบร้อยสะบัดก้นกลับไปได้เลยแนนซี่ส่วน บางคนที่ชอบจีนก็เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะรู้สึก
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปก่อน
เดี๋ยวรอดูพญามังกรฟาดหางก่อนรับประกันอินทรีแก่ๆหัวล้านจะต้องสลบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปคุยกับแขกรับเชิญของเราในเรื่องนี้ดีกว่านะครับ
วันนี้อยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.สมชายภัคภาสวิวัฒน์นะคะท่านเป็นนักวิชาการด้านเศรษฐกิจและการเมืองค่ะอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะดร.สมชายค่ะ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับตกลง
ค่ะ
ครับ
แล้วปฏิบัติการเหยียบจมูกพญามังกรของแนนซี่เปโรซี่จนถึงณวินาทีนี้เกิดผลกระทบอย่างไรกันบ้างครับอาจารย์ครับ
ผลกระทบก็คือความตื่นเต้นของพวกเรา ทั่วขณะเพราะว่าไปวิเคราะห์บางคนก็ไปนู่นสงครามโลกก็มีนะครับตอนนี้เอาเข้าจริงๆนะฮะมันพอจะวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นว่ามันไม่มีอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าทั้งสองฝ่ายต้องเล่นบทหนักนะครับผมเคยวิเคราะห์ก่อนหน้านี้นะครับสักวันสองวัน
<laughs> ค่ะ
สองคนเนี่ยถูกกำหนดโดยชะตากรรมต้องเล่นบทหนักแต่ว่าหนักถึงขนาดไหนผมใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษเพราะว่าทำทุกอย่างนะครับ except short of war short of war แปลว่าอะไรครับยกเว้นอย่างเดียวการทำสงครามก็บอกได้เลยว่าทั้งสองฝ่ายต้องเล่นบทหนักนะครับเพราะว่ามันต้องเอาใจทั้งคนในประเทศกับนอกประเทศเพราะฉะนั้นในกรณีเลยทำให้คนที่วิเคราะห์ทั่วไปก็ตื่นเต้นกันใหญ่นึกว่าโอ้คราวนี้สงครามแน่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
บอกได้เลยครับว่าเกมนี้ไม่ได้จบที่ตรงนี้นะครับ ต่อไปนี้มันจะมีเดี๋ยวก็จะมีเรื่อง tension เรื่องไต้หวันยังอยู่กับเราอีกนานอีกหลายหลายปีครับบอกได้เลยเพราะฉะนั้นนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเพียงแต่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้นะฮะเราจะเห็นได้ชัดอยู่อย่างหนึ่งนะสองเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับนะก็จะบอกว่าอเมริกากำลังท้าทายจีน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ท้าทายอย่างหนักเลยถึงขนาดส่งเบอร์3มานึกภาพออกไหมครับแต่ขณะเดียวจีนก็ต้องเล่นบทหนักนะครับเล่นบทหนักเตือนว่าเฮ้ยคุณมาเมื่อไหร่เนี่ยรับรองเลยครับคุณกำลังเล่นกับไฟแต่ทั้งสองฝ่ายต่างก็รู้เกมนะครับว่าเฮ้ยจะเล่นยังไงจากสิ่งหนึ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงคือสงครามเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นได้ชัด คุณเห็นเปโลซี่นะครับไม่ได้ผ่านทางทะเลจีนใต้นะเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าทะเลจีนใต้เนี่ยจีนก็บอกว่าเขาเนี่ยนะเป็นมีครอบครอง
ค่ะ
80% มีการเอาเกาะถมเกาะเพราะฉะนั้นก็กลัวว่าจะมีการยิงนะครับแต่ไม่ได้ตั้งใจยิงแต่อาจจะเป็นการท้าทายรบกันได้
ค่ะ
ทำไงครับหลบไปทางด้านฟิลิปปินส์เขาที่นู่นสองจีนกำลังเล่นหนักในวันนี้จะมีการซ้อมรบแล้วก็ใช้กระสุนจีนแต่ปรากฏว่าไงครับโอบล้อมนะครับทางเหนือตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตก
ฮะ
ตะวันตก ทางด้านตะวันตกทางด้านทั้งสองข้างปรากฏว่าไงครับ ปรากฏว่าบอกอเมริกาก็ล่วงหน้าว่าเราจะเล่นหนักเลยนะที่บอกอะไรเพราะกลัวว่าอเมริกันกับทางด้านไต้หวันจะเข้าใจผิดเฮ้ยกำลังทำสงครามกับองค์ล้อมนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆว่าทั้งสองฝ่ายถูกบังคับให้เล่นแต่เชื่อไหมครับทำไมบังคับให้เล่นที่ทำให้เราตื่นเต้นต่อไปเพราะคนที่เป็นนักเชียร์คงจะตื่นเต้นต่อไปเยอะขณะที่เราคุยอยู่นะครับ
ค่ะ
เรารู้ไหมครับว่ามันมีสิ่งที่ตื่นเต้นมากกว่านั้นทางด้านของวุฒิสภาของอเมริกาเนี่ยนะครับปรากฏว่ากำลัง ที่จะออกกฎหมายฉบับหนึ่งที่เป็นการรับรองให้ไต้หวันเนี่ยนะครับเป็นพันธมิตรที่สแนบแน่นที่สุดนะครับนอกอะไรครับนอกนาโต้
ค่ะ
จริงๆแล้วตั้งแต่ปี 1979 หลังจากที่มีการทำข้อตกลง 1978 อเมริกาได้ยกเลิกข้อตกลงความมั่นคงกับไต้หวันเพราะยอมรับว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนแต่ระวังครับจีนบอกว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งอเมริกาเขาบอกเขารับฟัง นะครับว่าจีนหนึ่งเดียวอันนี้ใช่รับฟังว่าไต้หวันที่คุณบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวแต่ผมไม่ได้สนับสนุนและบอกจีนว่าคุณอย่าใช้กำลังในการบุกแล้วก็ในปี 79เขายกเลิกเรื่องของอะไรครับเรื่องของความสัมพันธ์ในเชิงของความมั่นคงนะครับเพราะว่าเป็นทางการกับจีนแต่ในวันนี้ตั้งแต่อดีตเลยก็มีความสัมพันธ์ในเชิงความมั่นคงในลักษณะที่เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดถึงส่งอาวุธเข้าไปต่างๆแต่วันนี้กำลังทำท้าทายต่อจะออกมาเป็นกฎหมายอ่ะซึ่งทาง
ฮะ
ค่ะ
ด้านของอะไรครับประธานาธิบดีเขาบอกเฮ้ยอันนี้มันเล่นหนักเกินไปอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าตื่นเต้นกันไปอีกครับเพราะฉะนั้นที่
ครับ
ค่ะ
ทำอย่างนี้ก็เพราะว่า มองจากอเมริกาเดี๋ยวเรามองจากจีนมองจากจีนก่อนแล้วกันมองจากจีนบอกว่าคุณเนี่ยแย่มากเลยคุณครับไอ้ไต้หวันเป็นของผมคุณมาแทรกแซงกิจการภายในผมอ่ะคุณทำ
ฮะ
ค่ะ
อย่างนี้ได้ยังไงและยังแถมบอกว่าข้อตกลงจะไม่รับรองนี่คุณส่งคนนะเป็นทางการมาระดับเบอร์3เลยเพราะฉะนั้นมองจากจีนไอ้แบบนี้มันทนไม่ได้และยิ่งตอนนี้สีจิ้นผิงกำลังจะสวมมงกุฎเพราะฉะนั้นจะต้องแสดงความแข็งแกร่งนะประชาชนสนับสนุนทางด้านพรรคเพราะว่าเขาจะได้ต่ออายุเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีต้องเข้มถึงบอกว่าคุณอย่าเล่นกับไฟแต่ขณะเดียวกันทางอเมริกาก็ต้องเข้มเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนเขาก่อนเนี่ยนะครับคนกำลังมองว่าอเมริกาเนี่ยกำลังขาลงเพราะฉะนั้นพอขาลงปั๊บรัสเซียบุกยูเครน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้อเมริกาก็บอกคุณเห็นได้ยังครับบุกยูเครนมา6 เดือนยังทำอะไรไม่ได้เลยคุณเข็นเรื่องของอาวุธของผมสามารถหยุดชะงักวันนี้เขาต้องการมาเล่นเกมในการบอกทางด้านสีจิ้นผิงคุณอย่าเล่นแบบเดียวกับทางด้านของรัสเซียนะต้นทุนมันสูงสองต้องการบอกกับทางด้านของไต้หวันผมไม่ทอดทิ้งคุณนะครับทั้งที่นโยบายของอเมริกาเองเดิมเลยเป็นเลสไนไม่บอกว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยแต่ทางด้านของอะไรครับไบเดนพูด3 ครั้งว่าถ้าถูกเล่นงานจะช่วยเขาไม่ได้เป็นโรคอัลไซเมอร์แสดงว่าเขาตั้งใจที่จะส่งสัญญาณในลักษณะด้านหนึ่งบอกว่าให้นโยบายไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงคือไม่ได้บอกชัดๆว่าจะช่วยแต่ด้านหนึ่งก็บอกชัดๆแล้วก็ให้พวกน้องเขามาบอกว่านโยบายไม่เปลี่ยนแปลงต้องการบอกว่าอะไรให้จริงๆผมจะไม่ช่วยแต่คุณอย่าบุกนะฮะถ้าบุกเมื่อไหร่เนี่ยผมช่วยเพราะฉะนั้นการส่งการที่เปโลซี่มาเท่ากับเป็นการยืนยันต่อว่าอะไรครับเฮ้ยในกรณีนี้เขาบอกไม่ทิ้งไต้หวันก็ต้องการบอกจีนกับใครต่อใครว่าไม่ทิ้งก็คืออะไรจะช่วยอันที่3สัญญาณต่อไปบอกกับทางไต้หวันบอกโทษนะบอกจากพันธมิตรทางด้านญี่ปุ่นทางด้านแม้กระทั่งอินเดียเพราะว่าพวกนี้จะถูกผลกระทบจากเรื่องทะเลจีนใต้บอกว่าอเมริกาวันนี้ไม่ใช่ขาลงนะครับจะพร้อมที่จะกลับพร้อมที่จะรักษาเสียแม้กล้าท้าทายจีนกับอันที่4อันนี้สำคัญมากคืออเมริกามองตัวเองว่าเหมือนกับเป็นอะไรครับเป็นส่วนที่ถูกเขามองประชาธิปไตยนะครับมองทางด้านจีนกับรัสเซียเหมือนกับเป็นผู้ร้ายเหมือนกับเป็นการต่อสู้ระหว่างผู้ดีกับผู้ร้ายเพราะฉะนั้นทุกครั้งก็จะบอกเนี่ยจะส่งเสริมประชาธิปไตยกับสู้กับทางด้านเผด็จการเผด็จการในที่นี้ก็คือเผด็จการแบบของปูตินมีการเลือกตั้งแต่ว่าเป็นเผด็จการกับเผด็จการเบ็ดเสร็จนะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นก็กำลังมองตัวเองว่าเป็นผู้ดีผู้ร้ายเพราะฉะนั้นสังเกตดูในกรณีเปโลซี่มาจะพูดถึงประชาธิปไตยใส่ร้ายที่สุดสำหรับคนที่ไม่ชอบอเมริกันนะแต่จริงไม่ชอบใหญ่เพราะว่าลึกๆเขาต้องการแบ่งแยกเพราะว่าจีนเนี่ยกำลังบังอาจขึ้นมาต้องการแบ่งแยกให้จีนเนี่ยออกมาเป็นทอดเพราะฉะนั้นหนึ่งในทอดนั้นก็คือเรื่องของไต้หวันไม่แต่ว่าแต่ขณะเดียวกันก็ต้องว่าไต้หวันเองอยู่กันเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
ประชาชนไต้หวันนะครับส่วนใหญ่ผมก็เชื่อว่าคงอยากจะมีลักษณะแบบนี้แต่ขณะเดียวกันมีส่วนย่อยแน่นอนครับมีอยู่ที่ยังสนับสนุนอยู่เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ถือโอกาสในการที่จะเรียกว่าถือโอกาสท้าทายแล้วก็ลึกๆแล้วก็มีคนบอกว่าจีนน่ะตอนนี้กำลังตอบโต้ยังไงเห็นไหมครับที่เราเล่าตอบโต้ให้มีสะสมไม่เคยมีอย่างนี้เลยปลูกล้อมทางด้านไต้หวันใกล้ชิดเลย แล้วก็มีการซ้อมรบอย่างหนักสองเรื่องงานไต้หวันทางด้านเศรษฐกิจเรื่องเซมิคอนดักเตอร์และอย่างอื่นเพราะฉะนั้นในกรณีก็ถือว่าเล่นหนักในระดับหนึ่งแต่สำหรับคนบางคนที่ชอบมันหน่อยก็บอกเอ๊ะมันยังไม่พอแต่ผมบอกว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาต้องการนำแต่ในสิ่งที่มีคนวิเคราะห์กันเขาบอกว่าจีนนะครับขณะนี้กำลังใช้กลยุทธ์ตัวหนึ่งคือถ้าบุกไปเลยเนี่ยมันอันตรายใช้กลยุทธ์แบบเขาเรียกซาลามินะครับ
ค่ะ ค่ะ
slicing คือหั่นแบบซาลามิ นึกออกไหมซาลามิเนี่ยเป็นไส้กรอกของฝรั่งหั่นเป็นย่อยๆทีละชิ้นเวลาเรากินหมายความว่าจีนใช้วิธีค่อยๆคืบหน้าคืบหน้าเพราะฉะนั้นคืบวันนี้ ใกล้ชิดกับไต้หวันมากที่สุดแล้วล้อมอีกหน่อยก็ค่อยๆครอบมีการพูดแบบนี้ส่วนอเมริกาผมก็คิดว่าใช้ได้เหมือนกันนะเป็นซาลามิซาลามิคืออะไรครับช่วยดึงทางด้านไต้หวันออกมาจากจีนมากขึ้นมากขึ้นสองฝ่ายกำลังเล่นซาลามิด้วยกันคือจะได้รบกันเนี่ยมันอันตรายด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นต้องใช้ซาลามิเขาเรียกว่า เป็นซาลามิ slicing ต่างคนต่างคืบด้านหนึ่งก็คือต้องการแยกไต้หวันนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือต้องการที่จะเข้ามายึดไต้หวันเพราะมองว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนเพราะฉะนั้นเรื่องความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นเนี่ยผมยังไม่บอกเป็นฉากหนึ่งครับจากนี้ไปอีกหลายหลายปีจะมีฉากประเภทให้เราตื่นเต้นอีกหลายหลายครั้งครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาเองก็พยายามที่จะ
ค่ะ
คงสถานะการเป็นผู้นำการเป็นตำรวจโลกแล้วก็เตะสกัดจีนเอาไว้ไม่อยากที่จะให้โตเร็วกว่านี้แต่จีนเอง ก็ตอบโต้ไปที่ไต้หวันนะไม่ได้ตอบโต้ไปที่สหรัฐอเมริกาถูกไหมอาจารย์
ถูกครับต้นผู้ถูกในแง่หนึ่งว่าจีนกำลังพยายามป้องกันไม่ให้จีนขยับขึ้นมาเพราะว่าจีนขยับขึ้นมาเร็วมากตอนนี้พยายามที่จะสกัดทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องของเทคโนโลยีทางด้านหนึ่งแต่ว่าจีนมันก็พูดง่ายๆถ้ามองจากทางด้านอเมริกากับทางด้านของญี่ปุ่นหลายๆอย่างเขาก็เกรงเพราะจีนภายใต้สีจิ้นผิงนั้นจีนยิ่งใหญ่แล้วก็มีการอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้แต่อ้างสิทธิ์นี่ไม่ใช่ของสีจิ้นผิงมันเกิดขึ้นในปี 2008 ก่อนสีจิ้นผิงมาที่มีแผนที่บอกว่าทะเลจีนใต้นะซึ่งประกอบด้วยสเปซซี่พาราเซล 80% ตามประวัติศาสตร์เป็นของเขาซึ่งอันนี้ก็สั่นสะเทือนกับให้ประเทศ อาเซียน 4 ประเทศบวก1อินโดนีเซียซึ่งมันมีดินแดนติดกันสั่นสะเทือนไปสู่เสรีภาพในการเดินเรือซึ่งกระทบกับทางด้านอเมริกาทางด้านแล้วก็กระทบกับญี่ปุ่นในเรื่องทะเลจีนเพราะฉะนั้นในกรณีก็ภายใต้สีจิ้นผิงมันก็สั่นสะเทือนตรงนี้ทีนี้สีจิ้นผิงก็อ้างสิทธิ์มันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เป็นของเขาเพราะฉะนั้นประเทศต่างๆเหล่านี้จึงต้องอะไรครับจำเป็นต้องหาเขาเรียกว่าพี่ใหญ่เพราะว่า ทางด้านญี่ปุ่นมันมีปรมาณูมีรัฐธรรมนูญถูกบังคับไม่มีกองกำลังภายนอกเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังจะแก้รัฐธรรมนูญเพราะประเทศต่างๆเหล่านี้คือจำเป็นอะไรครับจำเป็นต้องอะไรครับหาทางที่ต้องอิงเพราะฉะนั้นอเมริกาตอนนี้ถูกมองว่ากำลังขาลงตอนนี้ทางด้านของ
ค่ะ
ไบเดนกำลังผมไม่ได้ขาลงคุณดูสิครับวันนี้6 เดือนแล้วนะครับอาวุธขีปนาวุธของเราเนี่ยสามารถที่จะหยุดยั้งทางด้านรัสเซียได้กำลังชี้ไปที่จีนคุณเห็นไหมต้นทุนมันสูงเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางนาโต้เนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบหลังสงครามเย็นนะครับที่มีการรวมตัวติดมากที่สุดเช่นเดียวกับสหภาพยุโรปเพราะฉะนั้นไบเดนถือโอกาสตอนนี้มาเตือนจีนที่ตรงนี้แต่แน่นอนครับสิ่งที่เป้าหมายของก็คืออเมริกาทำทุกเรื่องป้องกันไม่ให้จีนขยับขึ้นมาใหญ่เพราะฉะนั้นในกรณีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการอันหนึ่งก็คืออะไรครับต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงลึกๆเขาต้องการเปลี่ยนแปลงเพราะสมัยก่อนเขามองจีนเป็นพันธมิตรเพราะนึกว่าจีนอีกหน่อยก็เป็นประชาธิปไตยแต่สีจิ้นผิงบอกว่าจีนยิ่งใหญ่ในระบบคอมมิวนิสต์ครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ยิ่งใหญ่ในด้านเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นอเมริกาจึงต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อสกัดให้จีนขึ้นและหนึ่งในนั้นก็มันมีเรื่องสกัดอย่างเดียวยังมีเรื่องของภัยคุกคามที่ต้องมีพันธมิตรมีการจัดตั้งเขาเรียกว่าอินเดียแปซิฟิกมีเรื่องออกัสต่างๆเหล่านี้ในช่วงที่กำลังเกิดขึ้นเพราะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นพูดง่ายอย่างที่ต้นพูดนะกำลังสกัดไม่ให้จีนเนี่ยขึ้นและก็สิ่งที่เขามาตรงนี้ลึกๆนะต้องการเล่นงานสีจิ้นผิงเพราะสีจิ้นผิงกำลังต้องการที่จะเขาเรียกสวมมงกุฎกำลังเจอปัญหาเศรษฐกิจเศรษฐกิจอ่อนตัวลงหนักที่สุดในรอบ40
ครับ
กว่าปีเพราะว่าขยายตัวนะครับประมาณเท่าไหร่ครับไตรมาส2เนี่ยแค่บวก
ค่ะ
0.4 ไตรมาสแรก 4.8 ทั้งปีไม่ถึง 5.5 แน่นอนรัฐบาลเนี่ยก็ยอมรับเพราะฉะนั้นลึกๆจริงๆแล้วต้องการเขาเรียกว่าอะไรทำให้จีนอ่อนแอลงทำให้รัฐบาลจีนถูกกระทบเพราะฉะนั้นนี่ก็คือพูดง่ายเป็นการท้าทายในลักษณะที่กำลังเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายจีนก็ต้องอะไรครับรักษาความยิ่งใหญ่ต่างคนต่างไม่หยุดครับเพราะฉะนั้นเรื่องหนักทั้งคู่เพียงแต่ว่าหนักยังไงทั้งสองฝ่ายพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะเป็นลบทั้งคู่ก็คือทำสงครามครับยกเว้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าจะมีการเขาเรียกว่าอะไรมีการอุบัติเหตุฟันยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมติว่าเกิดเขาเดินทางนะครับอย่างเช่นมีคนพูดว่าเฮ้ยถ้ามันเดินทางแบบนี้จีนอาจจะสกัดหน้าสกัดหลังจีนไม่ทำหรอกครับเพราะว่ากระจายหน้ากันมันอันตรายนะคือไม่ได้ตั้งใจจะทำแต่มันอาจจะพลาดกันมาได้ทั้งสองฝ่ายก็พูดง่ายมันมีเกมในลักษณะที่ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเพียงแต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยตื่นเต้นไปเลยแต่ว่ายังต้องตื่นเต้นไปหลายรอบครับเกมนี้ยังไม่จบครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละนะขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ถ้าดูเหมือนอย่างนี้ก็เกมยาวแล้วฮะเราก็คงจะอยู่กับเรื่องนี้ไปอีกนานนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ
ใช่
คะ
อาจารย์ขอบคุณครับอ่ะ
เลยครับ
อาจารย์สมชายนะ
ครับ
นะก็ต่างคนต่างต้องรักษาสถานะของตัวเอง
คะ ใช่ค่ะ
อเมริกาเองก็ถ้าตามที่อาจารย์สมชายว่าก็รู้แหละครับว่าจีนก็ยังไม่อยากจะแตกหักยังไม่อยากจะก่อศึกใหญ่ส่วนจีนเองก็รู้อเมริกาก็จำเป็นที่จะต้องรักษาหน้าไว้ก็ จีนเองก็ตอบโต้ในลักษณะของความรุนแรงแต่ก็ลงไปที่ไต้หวันแต่งานนี้ยังอีกยาวนะฮะเอาไว้เดี๋ยววันหลังว่างๆก็มานั่งคุยกันอีกทีหนึ่งนะ